พูดถึงเพื่อนกุ๊บกิ๊บหน่อย
เออกิ๊บเห็นอยู่เมื่อวาน
จำได้ไหมครับเราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ดีเจมะตูม
ใช่
ซึ่งน้องสาวของเขาเนี่ยคือนี่น้อง
น้องใบตองที่ประกวด
จิต
Germany's Next Top Model
และได้รองอันดับหนึ่งก็กลายเป็นหญิงไทยที่ฮอตที่สุดในยุโรปขณะนี้ตอนที่มะตูมเนี่ยมาพูดถึงน้องสาวนะ
ค่ะ
ครับ
ครับพอถ่ายเสร็จกิ๊บก็บอกว่าพี่วู้ดดี้รู้ไหมว่ามะตูมเนี่ยนะอยู่
เออยังไง
เขาเนี่ยอยู่แบบน่าสนใจมากแล้วก็บอกว่าเอ๊ะกิ๊บ
ใช่
เรื่องอะไรอ่ะ
น่าสนใจยังไงคืออย่างนี้มะตูมเนี่ยเขามีแฟนนะ
ครับ
เออ
และความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแฟนเนี่ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษเพราะว่าด้วยความที่แฟนของเขาที่เป็นผู้ชายนะครับคุณผู้ชม
อ่า ครับ
เหมือนกับที่บ้านเนี่ยยังไม่ยอมรับในตัวมะตูม
อืม ใช่
และมะตูมเองก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะ ชอบปาร์ตี้ชอบเที่ยวแล้วไม่ค่อยใส่ใจแฟนเท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่า
แต่แฟนเขาดูเป็นคนดีแบบโอ้โ
ใช่
ชื่อแฟน
หมี
แฟนชื่ออะไรนะ
เว
ราศีพี่เว
อีเว
แฟนชื่อเวแต่เรื่องของเรื่องมันคืออย่างนี้หลังจากคบกัน 3-4 ปี
ครับ
อืม
นะครับก็มีการแยกทางมะตูมก็กลับไปที่เยอรมนีเพื่อไปเล่นละครเวทีเพราะมะตูมเป็นเด็กเยอรมันนะฮะ
ใช่ ใช่
ส่วนแฟนของเขาเนี่ยก็อยากจะเอาชนะใจมะตูม
ค่ะ
มะตูมเขาเคยบอกว่าเนี่ยทำไมพี่อ่ะทำไมคุณอ่ะไม่ดูเท่เหมือนสนยุค
เออ
เล่น เขาเรียกว่า wakeboard หรือว่าเล่น
เออ
surfboard
คือมะตูมเนี่ยมันแบบชอบผู้ชายเท่ๆดูแบบสูงสูงหล่อๆแต่แฟนแบบดูหนิมหนิมติ๋มติ๋มก็ป้านก็บอกว่าถ้าอยากกลับมาก็นี่ให้แฟนเท่หน่อย
ก็เลยจะปั้นให้แฟนตัวเองอะไรอย่าง
เหมือนกับให้ไปเล่น
ครับ
surfboard wakeboard แล้วก็ถ่ายรูปเท่ๆหน่อย
เออ เออ
แฟนก็อยู่ดีๆก็ตัดสินใจเดินทางไปเล่น
ค่ะ
เออ
วันแรกที่เล่นปุ๊บขึ้นไปบนกระดาน ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ
โฟร์เฮาส์ค่ะ
หลังจากนั้นกลายเป็นเจ้าชายนิทรา
นี่แน่
นะฮะจนกระทั่งวันนี้ เรื่องมัน ลงเอยด้วยดีมากและเราอยากให้พี่น้องชาวไทยดูนะฮะเกี่ยวกับความรักที่ยิ่งใหญ่มากถ้าคุณได้ดูเกิดมาคุยอาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันอิ่มจริงๆ
ใช่ ค่ะ ดี
แน่
นะฮะเรื่องความรักเรื่องความให้อภัยและสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเวลาที่เยียวยาสำหรับกันและกันเดี๋ยวไปดูตัวอย่างหน่อยดีกว่า
มาก มีไหมหนูอยาก
ดีครับ
ตั้งใจฟังให้ดีนะครับตั้งใจฟังครับ
เห็นมากเลยอะ ไหนดูสิ
คือในคืนนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าผมยังไม่รู้ว่าจะเรียบเรียงยังไง เกี่ยวกับเรื่องราวแขกรับเชิญที่เราจะนำเสนอในค่ำคืนนี้
เราก็แบบว่าจัดรายการไปปุ๊บแล้วเราก็แบบมาเจอพี่เขาก็คุยกันแล้วเขาก็แบบก็จีบเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เคยมีแฟน เป็นแบบนี้มาก่อนผมไม่เคยชอบ อย่างนี้มาก่อนผมยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมรู้แต่ว่า ผมอยู่กับเขาแล้วผมมีความสุข เขาไปเที่ยวแต่เขาก็กลับบ้าน เขาจะเป็นคนไม่เรียบร้อยแต่เขาก็สะอาด เขาเป็นคนพูดจาไม่เพราะแต่เขาก็ไม่เคยด่าใคร ไอ้คนอื่นที่มองว่าเขาแย่เขาแย่
ครับ
ทำไมผมเห็นแต่ข้อดีของเขา
มงกุฎดอกส้มสตอรี่
แต่นี่น่าจะเรียกว่ามงกุฎดอกม่วง
ผู้ใหญ่ไม่มีทางมาเข้าใจเราหรอกครับว่าเราชอบกัน
เรารักกันเราไม่ทำอะไรผิดนี่ ยิ่งผู้ใหญ่ไม่พูดพี่เขายิ่งกดดันพ่อเงียบแม่เงียบญาติก็มาแบบอ้าวแฟนเป็นยังไงบ้างล่ะแฟนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าปีที่4ปีที่5แล้วเรารู้สึกเหมือนแบบ พี่เขาก็คือมันไม่มีอะไรพัฒนา กลับบ้านเราดีกว่ากลับเยอรมันดีกว่า จนกระทั่งมีโทรศัพท์มาจากประเทศไทยผมขยับอะไรไม่ได้เลยตูมผมกลัว คือเขาจะโทษตัวเองตลอดว่าตูมไปหาแฟนใหม่ได้แล้วพี่
พูดอย่างนั้นด้วยเหรอ
ทุกวัน
ฮะ
พี่วูดดี้ตูมจะฟังคำบอกเลิกจากเขา
เขาพูดว่าอะไรเขาพูดไป
พี่ลุกขึ้นมาตูมตูมเลิกหลอกตัวเองสักทีเถอะครับ พี่พิการแล้ว
เราจะไม่มีวันรู้หรอกว่าความรักระหว่างคุณสองคน มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนจริงๆ
สิ่งที่มันยิ่งใหญ่เหนือกว่านั้นก็คือการที่ ผู้ใหญ่ ยอมรับตูมแล้ว
คำว่าปาฏิหาริย์มันไม่ใช่เป็นคำที่มันเกิดขึ้นมาเองมันต้องเคยมีมาก่อนมันถึงมีคำนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วผมเลยบอกกับมะตูมว่าเรามาสร้างปาฏิหาริย์กัน
ใช่
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของความรัก ที่จะสุดยอดที่สุดในปี 2558
Oh my god Oh my god Love in ความรักเชื่อนะสักสิ่งปรบมือค่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาคล้องจองกับช่วงเหตุการณ์ Love Win ของโลกพอดี
ครับผม
นะครับแต่ว่าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วถ้าความรักระหว่างชายกับชายแต่ว่านี่ไม่ใช่ความรักระหว่างชายกับชายธรรมดาแต่ความรักระหว่างชายกับชายที่จะสอนให้ทุกคนเห็นนะครับว่าเมื่อคุณให้เวลาให้ใจและให้ทั้งกายจริงๆกับคนที่คุณรักเนี่ยทุกอย่างชนะหมดนะฮะ
ไม่
อีกนิดนี่น้ำตาไหลนะ
ไม่พี่ย่ารู้ไหมนี่เชื่อไหมว่าครั้งแรกที่หนูได้ฟังมะตูมพูดอะเล่าแบบปากเปล่าเหมือนเพื่อนนั่งกินข้าวกันแล้วเล่าฟังทุกคนหยุดกินข้าวสั่งอาหารมาเสียได้ตังค์มากเยอะมากร้องไห้เพราะว่าแบบโอ้โห
คุณ ผู้ชมคิดดูหลังจากประสบอุบัติเหตุเนี่ยคุณเวย์เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยมะตูมบอกว่าพี่รู้ไหมขอใช้คำนี้เลยแล้วกันเยี่ยวทุกอย่างเขาต้องเก็บให้หมด
ใช่ ใช่
ต้องคือแฟนทำอะไรไม่ได้ถ่ายเถยทำอะไรไม่ได้เขาต้องล้วงให้ต้องควักให้ต้องทุกอย่างเป็นปี
ใช่
นี่แหละ
ใช่
นะครับแล้วเขาบอกมันชีวิตเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
ใช่ทิ้งความฝันตัวเองด้วย
และหมอบอกว่า3 ปีอาจจะกลับมาเดินได้และทั้งคู่บอกว่าเราจะเปลี่ยนคำว่าอาจให้เป็นไปได้เชื่อไหมว่าเขากลับมาเริ่มเดินได้ภายใน6
อืม อืม ใช่
เดือน
โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้วเอ้าคลิปจบแล้ว
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย